ครับ
ครับครับผม อันนี้เป็นเว็บสำหรับเข้าไปดาวน์โหลดวงจรฟรีนะครับ บางทีเราอาจจะ ไปดู schematic ดู Data Sheet ต่างๆ อันนี้เป็นตัวฟรีที่เราสามารถเข้าไปโหลดไปหาได้ นะครับ มันจะมี ล้านนา Fix China Fix เวียดนาม Fix ต่างๆ ที่เราจะต้องเป็นสมาชิกเขาอีกเยอะแยะนะครับ แต่ตรงนี้เป็นตัวของฟรีนะครับ Enter เข้าไป นะครับพอ Enter เข้าไปมันก็จะมีบอกเลยนะครับแล็ปท็อปก็มีเห็นไหมครับ พวก CPU พวก LCD TV Monitor Mainboard นะฮะข้างบนมีรายละเอียดบอกนะครับ มีรายละเอียดบอกก็ค่อนข้างเยอะครับ พวกรายละเอียด
อาจารย์ลองพาไปเปิดดูสักวงจรได้อาจารย์
ได้ครับนี่ที่พาเข้ามาก็เพราะว่าจะให้ลอง
ครับครับ
search ดูนะครับ
ครับ
ปุ๊บเนี่ยผม search ในช่องสมมติว่าผมอยากหาตัวบอร์ด 4750 นะครับ บอร์ดที่เราใช้ฝึกกันเมื่อวาน 4750 นะครับ ตรงนี้น่าจะค้นหานะครับ ผมแปลไม่ถูกนะใครเก่งภาษาก็ ช่วยแปลหน่อย เห็นไหมฮะตรงนี้ออกมาแล้ว 4750 4752 ตัวนี้มาจาก Wistron นะครับ ก็คือ part board จะเป็น JE 40 HR นะครับ Schematic มันคือเป็นวงจรของเขา ก็คือ part board ตัวนี้มันใช้ได้ทั้ง 4750 ทั้ง 4752 นะครับ JE 40 HR ตัวนี้เป็น part board เป็นรุ่นของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเครื่องเสียหรือเครื่องมีปัญหา ผมขออนุญาต stop share เดี๋ยวให้ดูในภาพ โอเคนะครับ กลับมาที่ภาพตรงนี้ก่อนนิดนึง เห็นตรงนี้ไหมครับ part board ที่นิ้วผมมองเห็นไหมครับที่กล้อง
อ่า
JE 40อาจารย์ JE 40 L
ใช่ใช่ใช่ครับ
L O Z
อ่า
JE40 HR ผมถอยออกมาจะชัดไหมครับ
มันไม่ได้ต้องเข้าใหม่
ไม่ได้ครับต้องเข้าไปอีกครับ เอ่ออ๋ออ๋อใจโอเคครับ
ได้นะครับ
JE 40 HRLB อาจารย์ 10267-4
ครับ ครับใช่วงจรที่ผมโหลดคือเป็นของบอร์ดตัวนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเครื่องพี่ที่เป็นเครื่องรุ่น 4750 เสีย พี่หาบอร์ดไม่ได้ แต่ทีนี้พี่ไปเจอบอร์ดของโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งมันเป็น 4752 อันนี้คือ part เดียวกันนะครับ โมเดลเดียวกัน part เดียวกัน สามารถเอามาเปลี่ยนได้เลย นะครับ เปลี่ยนได้
อาจารย์ครับงั้นในเคสของผมนี่V37แล้วทีนี้ถ้าเกิดผมไปเดินเซียเนี่ยผมสามารถเลือกเอาบอร์ดอันเก่ามาได้ไหมครับอาจารย์
พี่ต้องถ่าย part board ครับพี่ ถ่าย part board มาดูว่าเขาจะถามว่า V 3000เนี่ย รุ่นย่อยมันจะมีเยอะครับ พอรุ่นย่อยมันมีเยอะเนี่ยก็คือ
ครับแล้ว เรา ครับ
ต้องแกะบอร์ดออกมาถ่ายตรง part ส่งมาให้ผมลองดูครับบางทีไม่ต้องเดินเซียเลย
อ๋อ
เราจะดูจาก part board มันจะชัวร์กว่า เพราะบางทีถ้าเราดูจากตัวของรุ่น นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ดู ตัวอย่างกลับมาที่วิดีโอกลับมาที่ภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ 3,000 เหมือนกันบางทีนะครับ ตัวของ VGA เพราะมีรุ่นย่อยเยอะครับพี่รุ่นย่อยมีหลายรุ่น HDMI หรือ USB พวกนี้ มันจะไม่ตรงกัน แต่ส่วนอื่นมันตรงกัน เพราะฉะนั้นพี่ได้บอร์ด V 3000 มา CPU RAM อะไรต่างๆ ลงได้ แต่ body พี่ลงกันไม่ได้ครับ เขาถึงให้ถ่ายพวก part board เพราะว่ามันจะชัวร์กว่า ครับบางทีด้านหน้าพวกเนี้ย พวก card reader ต่างๆ มันลงกันไม่ได้
เพราะ
ถ่ายจาก part board มาเนี่ย มันจะบอกว่า part board พวกเนี้ยใช้กับเครื่องรุ่นไหนได้บ้าง มันจะง่ายครับ ตรงนั้น
ความหมายที่อาจารย์พูดหมายว่าช่อง USB อะไรมันจะไม่ตรงของเก่าใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับใช่ครับตรง
อ๋อครับ
V 3000น่ะเขาผลิตออกมาหลายรุ่นหลาย gen ครับพี่ มีทั้ง Intel มีทั้ง AMD ครับบางทีเนี่ยมัน ช่างบางร้านเขาก็บอกว่าพี่เอาบอร์ดเก่าถ่ายภาพส่งให้ผมดูหน่อย ผมจะเทียบพวกพอร์ต USB พอร์ตต่างๆ ว่ามันตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงกันมันก็จะลงบอร์ดไม่ได้ ถ้าตรงกันมันก็จะลงได้ประมาณนี้ครับพี่
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่า 3,000แทบจะไม่ต้องเดินหา เพราะว่ามันรุ่นเก่าแล้วนะฮะที่ถ่าย part board ส่งมาแล้วเดี๋ยวผมให้ ในกลุ่มว่าใครมีบ้างถามเข้าไปในกลุ่มฮะ
ครับขอบคุณครับ
บอร์ดไม่น่าจะเกิน1,500นะครับ เดี๋ยวนี้
เอางั้นคุ้มกว่าที่เราไป rebond ครับอาจารย์
ครับครับก็ได้ยกเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยก็ได้ครับพี่
การที่ยกเป็นบอร์ดใหม่นี่ทุกอย่างจะมาครบครับอาจารย์
ครับมาครบครับ
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าถ้ารุ่นเก่าเนี่ยเขาจะให้ CPU มาด้วยส่วนใหญ่ แรมเราใช้แรมเดิมก็ได้ฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ พวก sink พวกอะไรต่างๆ ก็จะมาด้วย ใหม่ๆนะครับ ทีนี้กลับมาหน้าของ share screen แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
กลับมาหน้านี้แล้ว ทีนี้พอมาหน้านี้ตรงนี้คือเป็นรูปเมนบอร์ด ตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันเหมือนกันไหมครับ คล้ายกันไหม กับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ จะคล้ายกันนะครับ ลงได้ทั้ง 4750 4752 นะครับ connector ต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกัน ตัวเนี้ยดาวน์โหลดนะครับมาที่นี่ ภาษาอะไรครับเวียดนามไหม
ใช่ครับภาษาเวียดนาม
แปลได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับผมเคยเรียนอยู่6 เดือนถึงพอรู้ก็แต่ว่า
เคยมีผู้รู้นะครับเขาบอกว่าจะต้องหาแฟนเวียดนามมันถึงจะสื่อสารได้ง่าย
อ้าวพี่ออสหาได้เลยพี่ออส
ดาวน์โหลด
อาจารย์หมดสิทธิ์แล้วครับผบฟังอยู่ครับ
4750 search นะครับแล้วก็กด อีกครั้ง กดดาวน์โหลดแล้วไม่เห็น อ๋อมันบอกว่า ได้ดาวน์โหลดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ในสำเนาแทนที่อันเก่าตกลง ทีนี้มาแล้วครับพอมาแล้วระบุที่เก็บ เป็นตรงไหนก็ได้ นะครับ นี้ ที่4วันที่4ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บมาในโฟลเดอร์ของการฝึกอบรมวันที่4ผม save นะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าไปเก็บเรียบร้อยเป็น part board นะครับ Wistron JE40HR zip มานะครับ พอ zip มาเนี่ยเรามาเปิดดูก่อน เป็นตัวนี้ครับเห็นไหมครับ พอมาแล้วทีนี้ต้องแตกไฟล์ก่อน นะครับแตกไฟล์ถึงจะดูได้ ให้ในไลน์กลุ่ม โอเคผมส่งให้ ในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ ทีนี้แตกไฟล์ เป็นโฟลเดอร์ ปุ๊บอยู่ที่โฟลเดอร์นี้ ตอนนี้มองเห็นหน้าจอผมอยู่ไหมครับ
ครับชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับ Wistron JE40HR นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ทั้งหมดมี102หน้านะครับเห็นไหมครับ2หน้า มีทุกรุ่นไหมไม่นะครับมีแค่เฉพาะบางรุ่นที่เหลือเนี่ยเราจะต้องเป็นสมาชิกกับเว็บต่างๆ ก็ เสียตังค์นะครับถ้าเสียตังค์ยังไงก็จะได้ครบนะครับ2นะครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้คืออะไรครับ
CPU ครับ
ครับตรงนี้เป็น CPU นะครับตัวนี้ชิปอะไรครับ
TCH ครับ
HM ไหมครับ
ครับ HM ครับ
นะฮะ แล้วก็